เข่านะ ก็เป็นนั้นว่าพลิกชนะนะครับพลิกชนะนะครับชูเจริญพลิกชนะคะแนนยอดพนมรุ้งแก้มือได้สำเร็จนะครับที่เคยแพ้มาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ ครับผมครับผม
พี่ใจบอกว่าโดนลูกเตะซ้ำซึมไปเลยลูกนั้นเมาไหมหรือว่า อ๋อมีมึนด้วยเหรอพี่ ก็เลยลุกขึ้นมาช้าหน่อยนะพี่เนาะ พิกัดนี้เป็นไงพี่ตึงสุดแล้วไหม ตึงมากๆเลยเนาะ อ๋อพี่อ้วนขึ้นด้วย ร่างกายแบบน้ำหนักเพิ่มขึ้นด้วย พี่แม็กขนาดแพ้แต่ว่ายังมีน้ำใจให้น้องนะ
แพ้ชนะอีกเรื่องครับ เต็มที่เต็มที่ครับ
เท่าไหร่พี่แม็ก
ให้น้องเขา 10,000 ครับ
อ่าฮะอ้าว
ก็พี่แม็กให้ 10,000 นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับ ยอดพนมรุ้งนะครับพนมรุ้งนะ
แพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่ง
แล้วถ้าชนะวันนี้ให้เท่าไหร่ เป็นแสนมีแน่
โอ้โหถ้าชนะได้หลักแสนเสียดาย
แพ้ก็หมื่น
เสียดายแทนเลย
<laughs> ปลอบใจกัน
โอ้โหมาราคาไปตั้ง 91 ครับ
ราคาไป ไกลแล้ว3ช่วงตัว
มีจุดไหนครับที่ว่าเสียดายเลยแบบเนี้ยครับ
ล้ม 2ทีเรียบร้อยเลย
มีไหม
น่าจะหมดรถเยอะเมื่อเช้า
พี่มองว่าคู่นี้ยังเจอกันอีกแก่งด้วยนะ ดูว่าไฟต์นี้กับไฟต์ที่แล้วเขาสภาพร่างกายไฟต์ไหนดีกว่ากัน ไฟต์นี้กับไฟต์ที่แล้วที่เจอเขาอะดูว่าร่างกายเขาไฟต์นี้ดีกว่าไหม
เขาก็ดีทุกไฟ
เอาไฟต์แล้วก็ดีเหมือนกันนะพี่เนาะ ยังเจออีกได้ไหมคู่นี้
แล้วน้ำหนักไหนดีอะ
ต้องน้ำหนักไหนอะพี่
เข้าไหมหรือว่าต่อ
เท่าไหร่เท่ากันดีพี่
เท่ากันเท่าไหร่เดีย
42 43เท่ากันได้นะพี่
142 43ก็คือ2เวทนี้ก็คือได้หมดถ้าเท่ากันเนาะ
เด้งขนาดเด้งหลายๆแห่งแม็กเลย340,000
โคตรเสียดายเลย
ก็ชนะในรวม วันนี้เสียดายวันนี้ทำให้สำเร็จ คิดว่าตรงไหนครับที่เป็นจุดเปลี่ยนของเกม
จังหวะเขาใหญ่แล้วเรา ขาดจังหวะ
นี่ก็ทำเต็มที่แล้วก็ตรงไหนที่ต้องกลับไปทำการแก้ไข
ก็ เตรียมตัวดี แล้วก็
วันนี้ก็ทำให้สำเร็จคนคอมเมนต์ให้มาเข้ามาให้กำลังใจเยอะเลย
ที่ทำให้ผิดหวัง ขอแก้ตัวใหม่
ครับผม
ครับก็สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ ก็เป็น พนมรุ้งนะครับ พนมรุ้ง นะนิดนึงนะผู้ชนะ ผู้ชนะน่าไปเอาอัดฉีดอ่ะ น่าจะไปเอาอัดฉีด
เจริญ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเราไปติดตาม
สามยกนี่สถานการณ์ได้ไหม
สัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์หลังเกมของเจ้าชูเจริญนะครับว่าเขานี่ได้ลูกไหนยังไงที่สามารถพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นฝ่ายชนะ
แต่ตอนนี้
พลิกแซงชนะเพชรพนมรุ้ง FC77 ไปแบบสนุกครับ
ก็ถือว่าพลิกเลยคู่นี้พลิกนะ พอไปราคาไป
แล้วก็
9-1 แล้ว
เปรียบรูปร่างครับแล้วก็ต่อ1 ปอนด์ด้วยครับ
ฉีดมาเท่าไหร่เนี่ยรวมๆ
ก็รวมๆ120,000
120,000จากใครบ้างครับ
ก็
พี่จี
พี่จี100,000แล้วก็
ครับ
พี่ชาย2
เรา120,000ไม่รวมค่าตัวนะ
ครับ
แล้วไฟนี้ทำไม3 ยกเราดูว่าโอ้โหเกือบแย่เหมือนกันรับเยอะไปไหม3
ครับ
ยกอ่ะ หรือก็เป็นแผน
ก็ ผมยังไม่กล้าเร่งครับ
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าเดินเร็วกว่านี้อาจจะบังไม่ทันแล้วอาจจะยุบได้ครับก็เลย รอพลิกยกสี่เอาก็แล้วกันครับมีเท่าไหร่ก็กะว่าจะ
อ๋อก็วางแผนไว้กะเร่งยกสี่เลย
เทให้หมดเลยครับ ครับ
แล้ววันนี้ถือว่าพอใจผลงาน
ก็ชนะครับ
เป็นยังไงบ้างวันนี้มีความสุข
ครับ
ผู้กองรันว่าไงบ้างอ่ะคุยได้คุยกันยัง
ก็ ยังไม่ได้โทรมาเลยครับเพิ่งลงมาจากล็อกเมื่อกี้
เอา เพราะว่าเขาดูอยู่ที่บ้านเนอะ
ครับ
อยากจะขอบคุณใครไหมครับที่ทำให้เรามาถึงทุกวันนี้ครับ
ครับก็ขอบคุณ ตั้งแต่เข้ามาอยู่เพชรยินดีก็ มีรายการตลอดไม่ตกล็อกเลยครับก็ขอบพระคุณเสี่ยน้องเสี่ยโบ๊ทแล้วก็ทีมงานเพชรยินดีครับแล้วก็ขอบคุณ พ่อรันแล้วก็ทีมงานค่ายมวยดาบรันสารคามไม่ว่าจะเป็น เทรนเนอร์น้องๆทุกคนครับแล้วก็เซียนมวยทุกๆท่านที่นักข่าวทุกคนครับก็ขอบคุณมากๆครับที่ยัง มาติดตามข่าวทำข่าวและให้กำลังใจครับขอบคุณครับ
น้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ที่ชกได้ตอนนี้ต่ำสุดแล้วก็สูงสุดไม่เกินเท่าไหร่
ไฟก่อนชก104
ครับ41ก็ยังได้อยู่ก็ไม่เกิน43 41 42 43 นะ
ครับ
แล้วผู้ชกคนต่อไปเราอยากชกใครคิดว่าเหมาะสมกับน้ำหนักของเราเนี่ย
ก็ หลังๆไม่ค่อยได้ชกมวยเข่าด้วยกันก็อยากชกมวยเข่าด้วยกันบ้าง
ที่มองไว้มีใครไหมที่ว่ามวยเข่า
ก็ ไม่อยากพูดออกไปครับมันก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เห็นดีครับครับผมแต่อยากชกกับมวยเข่าครับเพราะว่า
สรุปว่าพร้อมอยากเจอทุกคนที่มวยเข่า
ครับผม ครับ เพราะว่าหลังๆชกแต่ฝีมือก็ เกือบไม่ทันเขาครับ
แล้วมีโอกาสได้เห็นชูเจริญไปโลดเล่นต่างประเทศบ้างไหม
ก็อยากมีโอกาสไปครับแล้วก็รอโอกาสนะครับรอโอกาสก็จะทำหน้าที่
รอโอกาส
เมืองไทยให้ดีที่สุดครับครับ
วันนี้คนคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเยอะเลยยินดีด้วยครับน้องครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ก็ชูเจริญก็